As I lay me down, heaven hear me now. I'm lost without a cause after giving it my all.
ถ้าพูดถึงที่นี่นะคะ อย่างแรกคือความเป็นครอบครัว เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ชัดเจนที่สุดตั้งแต่เข้ามาสำหรับตัวแจมนะ คือเข้ามาเนี่ยตอนแรกก็คิดว่าสังคมมหาลัยเนี่ยควรจะแบบ ฉันคงต้องอยู่คนเดียวหรือไม่ก็อยู่กับเพื่อนที่นิสัยเดียวกันอะไรอย่างนี้ พอเข้ามาแรกๆก็เป็นอย่างนั้นแหละ <laughs> ก็จะเป็นเหมือนกับเราไม่รู้จักกันมาก่อนอะไรอย่างนี้ ก็จะมีแค่บางคน ส่วนมากจะเป็นสาขาเดียวกัน ที่เราจะเฮ้ยอยู่สาขาเดียวกันใช่ไหมก็จะรู้จักกันแค่นี้ แต่พอเวลาผ่านไปเราเรียนรวมกัน เราเริ่มรู้จักเพื่อนพวกเด็กซิ่วคนไหนแล้วแต่มาต่างจังหวัดในกรุงเทพทุกคนมาอยู่ด้วยกันก็นิสัยเหมือนกันหมด ก็เลยรู้สึกว่า มันไม่ได้อยู่ที่มหาลัยหรือว่ามันเป็นแค่ทัศนคติของเรามากกว่า บรรยากาศการเรียนการสอนอาจารย์นะคะเขาทำให้เราสบายรู้สึกสบายทำให้เรา รู้สึกว่าเราไม่จำเป็นจะต้องกักอะไรไว้แล้วเราอาจารย์พูดแค่คำเดียวว่าเด็กนิเทศห้ามอาย ตั้งแต่วันนั้นก็คือไม่อายอะไรอีกเลย
ส่วนเรื่องของการเรียนที่นี่เนี่ย คือเราอะต้องมีความรับผิดชอบพอบางครั้งเนี่ยเราเรียนเนี่ยเราก็ต้องมาเช้าคือเราก็รู้ตัวว่าบางครั้งอะเราก็มาสายขี้เกียจเรียนบ้างอะไรอย่างเงี้ยพอนึกถึงพ่อแม่ที่แบบเขาส่งเรามาเรียนเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราต้องอดทนอะเพราะเราอยู่นิเทศล่ะเราต้องอดทนรถชนต้องไม่ตายอะค่ะ
เวลาทำงานค่ะ คณะเรากิจกรรมเยอะมาก มากถึงมากที่สุดตอนเข้ามาไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้
แต่มันก็เป็นการฝึกเราอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ แต่ถึงกิจกรรมนี้มันช่วยฝึกเราอยู่แล้ว ทำให้เรารู้สึกว่า เหมือนเราโตขึ้น มีความรับผิดชอบขึ้นค่ะ จากที่ไม่เคยทำอะไรก็ต้องทำ
ทำให้เราสวยขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ เพราะว่าที่นี่ถ้าเกิดว่าไม่แต่งหน้ามาเรียนก็จะแบบโดนแบบว่าอีหน้าเงือก แม่หนูบอกแม่ว่าเลยลูกแม่โดนด่าประจำค่ะ
After all my strength is gone, and you I can be strong. I look to you. I look to you. Oh yeah. And when melodies are gone, and you
พูดถึงอาจารย์นะครับพูดถึงคนนี้เลยคือสำคัญมากสำหรับกลุ่มนักศึกษาของเราครับคืออาจารย์ชัยวุฒิรื่นเริงนะครับหรือป้าของเรา อาจารย์คนนี้เนี่ยเป็นแบบ อาจารย์ที่แบบให้ความสุขความอบอุ่นแล้วก็ให้ความแบบ เป็นกันเองแล้วก็ทำให้เราเป็นตัวตนที่แท้จริงของเราก็คือการให้เราทำสิ่งที่เราชอบที่เรารักนะครับ
พูดถึงออนิมเนาะ ออนิมน่ารักออนิมยิ้มน่ารักแล้วก็แบบ อารมณ์ดีอ่ะออนิมใส่ใจอ่ะแล้วก็ชอบเวลาแบบออนิมเรียกชื่อเล่นเพราะว่าอาจารย์ไม่ค่อยจำหนูได้หรอก <laughs> เวลางานไม่เสร็จทำงานเนี่ยเขาก็จะถามว่าเออทำงานเสร็จแล้วยังวิชาส่งแล้วยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีอาจารย์น่ารักทุกคน
ก็สุดท้ายนี้นะครับคณะนิเทศศาสตร์ที่เนี่ยสอนให้เราเป็นคนนะฮะก็คือ สอนให้เราประสบความสำเร็จอย่างที่ทุกคน ไม่ทราบกันอยู่นะฮะก็คือ อย่างพวกเราอ่ะเป็นนักสื่อสารองค์กรเป็นนักสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับองค์กร ในอนาคต กิจการต้องการอะไรพวกเราทั้งหมดจะไปคอยอยู่ตรงนั้นครับเนาะ
And you are here, so I look to you.